อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้
แม่ซอ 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 แม่ซอ
นี่พวกเธอมาทำอะไรหน้าบ้านฉันเนี่ยฮะรถเกือบชนเนี่ยเห็นไหม
คุณตาเทพคะอย่าเข้าไปใกล้มันนะคะสองคนนี้มันบ้าค่ะอย่าเข้าไปใกล้นะคะคุณตาเทพออกไปค่ะ ออกไปค่ะอย่าเข้าไปใกล้ค่ะ หุบปากไปเลย พวกเรามาหาคุณท้าเท
อะไรนะ
มาหาคุณท้าเท
คือฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องหรอกพูดอะไรเนี่ย พระเทพคชาธาร ฉันเนี่ยแหละพระเทพ มาหาฉันมีธุระอะไร
พวกเราจะมาจ้างคุณท้าเทพไปเป็นโค้ช
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
พวกเราจะมาจ้างครูท้าเทพแต่เป็นโค้ช
ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยฉันไม่พูดด้วยละเฮ้ย
เดี๋ยว หมู่เฮาจะมาจ้างคุณท้าเทพไปเป็นโค้ช
เป็นโค้ช <laughs> จะมาจ้างฉันเป็นโค้ชเหรอ ฝันไปหรือเปล่าเนี่ยบนดอยเนี่ยมีกีฬาอะไรให้ฉันไปสอน นี่เธอจะมาหลอกฉันใช่ไหม นี่พวกเธอเป็น18มงกุฎใช่ไหมเนี่ย
พวกเราไม่ใช่18มงกุฎนะ
นี่เธอว่าอะไรนะ
หมู่เฮาหัวใจ18มงกุฎเนอะ หัวใจ เฮ้ยหรือว่าเขาจะจำเราได้ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยคนโรคจิตค่ะช่วยด้วย
นี่เราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ฮะ
บ่ต้องใจมุกเก่าๆคิดจะจีบเห่านะ
เด็บ เงียบไปเลยนะ สารรูปอย่างเธอเนี่ยใครจีบ ฮะออกไปจากบ้านฉันนั่นแหละออกไปเลยแล้วเก็บข้าวของพวกนี้ไปด้วยนะออกไป
เดี๋ยวก่อนคุณอาเทคุณอาเทคุณเก่งคุณอาเทคุณอาเท
ลองก่อน
เฮ้ย
กลับไปเลยงั้นโดนฉันถีบอีกแน่เลย ไป
แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะฟ้า
ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายแน่ โถ่
แกจะให้เราสองคนปีนกำแพงขึ้นบ้านไอ้ตายทัดเทพเนี่ยนะ
ก็ใช่อะดิ
อุ้ยฉันไม่เป็นเด็ แกดู เหล็กแหลมขนาดเนี้ยถ้ามันมาจิ้มหน้าฉันแหงขึ้นมาฉันจะทำไง ฉันต้องใช้หน้าสวยๆของฉันทำมาหากินเว้ย แกปีนเข้าไปคนเดียวก็แล้วกัน
ไอ้เพื่อนแรงน้ำใจไอ้เพื่อนเห็นแก่ตัวไอ้คนไม่มีความเสียสละคอยดูนะถ้าหากว่ากีฬาหมู่บ้านปีนี้แพ้แล้วก็มันต้องเป็นเพราะแกคนเดียวเลยนางมาแด
อ้อ ปีนก็ปีน เฮ้ย
หมอบ
อะไร ทำไมต้องให้ฉันหมอบ
เอ้าแกหมอบเพื่อที่จะเป็นฐานให้ฉันปีนเข้าไปเดี๋ยวพอฉันเข้าไปแล้วฉันก็มาช่วยแกไง
เฮ้ย อย่างนี้มันเอาเปรียบกันนี่หว่า อ๋อ แบบนี้นี่เองแกมันไอ้เพื่อนแรงน้ำใจ ไอ้เพื่อนเห็นแก่ตัว ไอ้คนไม่มีความเสียสละ
โยน นางมาแดแกไม่ต้องมาย้อนฉัน ก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเป่ายิงฉุบกันใครแพ้ต้องเป็นฐาน
ตกลง
พร้อมไหม
พร้อม
งั้นก็
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ
อีกนิดเดียวมาเด้อเร็วหนึ่งสองสาม
โอ้ เฮ้ย โอ้ยค่อยๆสิวะ
เร็วๆสิ
จะโดดแล้วนะเว้ย
โอ้ยเตี้ยเอ้ยทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยไปเร็วๆ
ตามเลยวะทำไมแกไม่รับฉันน่ะ
เร็วๆ
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะว่าห้องไหนเป็นห้องตาตาเทพอะ
ฉันว่านะเว้ย ห้องเขาต้องอยู่ข้างบนแน่ๆ
ห้องตั้งหลายห้องแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนอะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย ไม่เห็นมีใครเลยวะ
นี่ แต่ฉันว่านะห้องนี้เป็นห้องของอีตาทัดเทพชัวร์ นี่ไง เป็น
เฮ้ยนี่เธอเข้ามาในห้องฉันได้ไงเนี่ย
ผู้หญิง ไอ้หมูบ้าจ้า
เฮ้ย